สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC เนาะ จากฝั่งไทยฝั่งลาว วันนี้มาติดตามวิถีชีวิตของสาวลาวเผ่าโอย ซึ่งออกโรงเรียนแต่ ป.5 นะพี่น้อง เธอก็แต่งงานแต่อายุ 14 ปี ผัว 18 ปี ได้ลูกหนึ่งเลยพี่น้องเนาะ สาวตะโอย ส่วนหลายก็บ่ได้เฮียนนะพี่น้อง เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ก็บ่มีเงินเฮียนต่อ ก็ต้องจนใจออกมาช่วยงานพ่อแม่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ซึ่งก็บ่มีเงินเรียนต่อเนาะ เธอก็ต้องตัดสินใจเอาผัวแต่น้อยๆ นั่นก็คืออีกคนเนาะ สองสามคนที่ย่างมาก็แต่งงานเร็ว เอาผัวไว จะได้กินแฮงลูกไว <laughs> โอ้ เปื้อนเบิด ต้มยืดโซ่งค่อยเบิด โซ่งค่อยเปื้อนบ่ข้างหลัง โอ้ ตอนนี้ก็สาวเผ่าโอยคือกันเนาะ แต่งงานแต่อายุ 19 ปี 18 ปี ได้ลูกสอง <laughs> ลูกสามเนาะ ลูกสาม ส่วนหลายก็อยู่เฮือนแบบโบราณก็จะอยู่พี่น้อง เฮือนแบบบ้านๆ เฮือนสไตล์บ้านๆ ของเฮาพี่น้อง วิถีชีวิตของชนเผ่าโอยก็ ส่วนหลายก็พ่อแม่ครอบครัวก็ถือว่ายากจน ต้องได้พลัดพรากจากพ่อแม่แต่อายุแต่น้อย แล้วก็พากันมาแต่งงานแต่น้อยเพื่อให้สามีเลี้ยงดูเบิ่งแยงนะพี่น้อง ส่วนหลายแต่งงานแต่อายุ 14 15 ปีประมาณนี้พี่น้องนะ ตอนนี้ก็คือเฮือนซานเขาเจ้านะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือบ้านนาลุ่มสักใต้ ก็คือเมืองบาเจียง แขวงจำปาสัก ลาวใต้ สปป.ลาว อยู่แบบบ้านๆ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเรียบง่าย ตามวิถีสไตล์คนชนบท ตัวนี้จะเป็นเฮือนแบบโบราณแบบดั้งเดิม ที่เขาเจ้าสืบทอดมาแต่เส้นปู่เส้นย่าตายายเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าจะบ่ม้าง เอาไว้เบิ่ง ไว้ชม ไว้นอนเย็น นี่เธอก็คือน้องป๊อก 15 ปี 14 ปี แต่งงานได้ปีกว่า ปีปลายแล้วพี่น้อง แต่ก็ต้องได้เอาลูกเนาะ นั่นก็คือน้องแอนจี้ สาวลาวเผ่าตะโอย หาก็เลิกโรงเรียนมา เธอต้องได้เลี้ยงลูกเพื่อให้ผัวไปหากิน <laughs> เลี้ยง <laughs> ผัวตอนนี้ไปเลี้ยงควายอยู่ เลี้ยงงัวอยู่เนาะ ติดตามวิถีชีวิตนำกันพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆ ของเราอยู่ตามแบบบ้านๆ นั่นก็คือน้องแอนจี้เนาะ ເຊິ່ງຮຽນຢູ່ ມ.5. ນ້ອງແອນຈີ້ ນ້ອງແອນນີ້ ນ້ອງ <laughs> ໃນເນາະ. ເຮົາໄປເບິ່ງແອມมี่ກ່ອນເນາະ ໜ້າຈະເລີກໂຮງຮຽນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງແອນຈີ້ກໍເລີກໂຮງຮຽນ ສາວ ມ.ປາຍ. ໂອ້ ສົ້ງເປື້ອນເບິດ. ອໍ ນັ້ນກໍຄື ໂອ້ ສາວເສື້ອ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງສາວອີກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນັ້ນກໍເປັນສາວຜາໂອ້ຍຄືກັນເນາະ ໜຶ່ງເສື້ອສາວໜຸ່ມ. ວັນນີ້ນ້ອງເພິ່ງເດີນທາງມາຈາກແຂວງເຊກອງ ມາແຕ່ເມືອງດາກຈຶງ ຫາກໍມາຮອດບ້ານນາລົມສັກໃຕ້ ເມືອງບາຈຽງ ແຂວງຈຳປາສັກ. ເຮົາກໍມາເບິ່ງຜູ້ສາວເນາະ ຮຽນຢູ່ ປ.ໃດຜູ້ສາວ? ຜູ້ສາວນີ້ຮຽນຢູ່ ປ.ໃດລະ?
ຜູ້ສາວຫັ້ນບໍ?
ເອີ
ຮຽນຄູແຫຼະ.
ຮຽນຄູ ສາວວິທະຍາໄລ ລົງມານີ້ດູ ໃຫ້ຂ້ອຍສຳພາດຢູ່ແປັບດຽວ. <laughs> ຂີ້ອາຍຢູ່ກະຈອງ. <laughs> ສາວຄູ ສົ່ງນ້ອງຮຽນຄູ ສາວວິທະຍາໄລ ຄືຊິອາຍນຳລີຢູ່ເທິງ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ກັບນ້ອງແອນຈີ້ກ່ອນ.
ນ້ອງແອມมี่ ສົງໄສເລີກຮຽນ <laughs> ເຂົ້າມາ. ໂອ້ ນາງມາເລີກຮຽນຄູອະ. <laughs> ນີ້ ນ້ອງແອມมี่ຫາກໍເລີກໂຮງຮຽນເນາະ ນ້ອງເนาะ. ເອົາ FC ນະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງວິຖີການເປັນຢູ່ອີກພรุ่ງນີ້ເນາະ ເຊົ້າເນາະ.